โอกาสครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้มีโอกาสสนทนากับภันเตในเรื่องธรรมะที่มันละเอียดขึ้น ก็คือผมได้ไปสนทนาในเรื่องของการตามรู้ความจริง โดยเอาศีลข้อสี่ในบทของศีลข้อสี่เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีบทหนึ่งที่ว่ามั่นคงในการรักษาความจริง ใช้คำว่าสัจจะสันโธ คำว่ามั่นคงในการรักษาความจริงเนี่ยถ้าเราเอาไปพิจารณาแล้วเนี่ยก็คือการรักษาศีลควบคู่กับการต้องรักษาความจริง พัฒนาเป็นการตามรู้ความจริง เพราะนั้นตามรู้ความจริงเราต้องรู้สิบสองขั้นตอนมันคืออะไร เพราะนั้นการจะรักษาศีลก็ต้องทำควบคู่ไป ถ้าเราบอกว่าเราจะรักษาศีลนั่นหมายถึงศีลข้อสี่มีความสำคัญซ่อนอยู่ตรงนี้ คือเราจะต้อง ฟังธรรมใคร่ครวญธรรมตามรักษาความจริงตามรู้ความจริงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันจึงเป็นอะไรที่มันสัมพันธ์กันไปอีกว่าทำไมเราต้องมาวัดตลอด พูดกับแม่บอกมันมันก็เหมือนว่ามันก็เข้ากันได้ว่าเอาก็ที่มาทุกวันมาทุกวันก็เพื่อมาตามรู้ความจริงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆด้วยสัพพุริสะเป็นคนบอกเรามาให้เราก้าวหน้าไปเรื่อยๆก้าวหน้าไปเรื่อยมันถึงมีความสำคัญครับว่าใครมาไม่ได้ก็ถือว่ามันก็เหตุปัจจัยแต่ละคนไอ้คนที่เขามาได้เขาก็พยายามรีบจะมารีบจะมาตามรู้ความจริงเขาเรื่อยๆ
มันจะมีอยู่สามข้อนะ ให้จำไว้หลักๆเนี่ย บางที ที่มันเตอธิบายไปในพระสูตรมันยาว เราอาจจะงงอะนะ คือแบ่งเป็นสามเลยคืออันแรกเนี่ยตามรักษาก่อน อันที่สองตามรู้ อันที่สามเนี่ยค่อยตามบรรลุ ความจริงก็คือสัจจะ สัจจะคือนิพพาน นะเราจะบรรลุนิพพานได้ยังไงข้อสามเนี่ย ประเด็นแรกพระองค์บอกว่าให้เราเนี่ยตามรักษาความจริงก่อน ตามรักษายังไง พระองค์แบ่งเป็นห้าประการ ก็คือความเชื่อ หรือว่าชอบใจ ฟังตามกันมา แล้วก็ตึกตามอาการ ข้อสุดท้ายทนต่อการเพ่งด้วยความเห็น ห้าข้อเนี้ย พระองค์บอกว่าอย่าเพิ่งมั่นใจว่ามันจะใช่ อย่างบางทีทุกวันเนี้ยเราไปตัดสินคนไปก่อนแล้ว คนผิดกลับไม่ผิดคนไม่ผิดกลับผิดมันกลับกันไปหมดเลย เพราะว่าเราปลงใจเชื่อไปแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนั้น อันนี้เรียกว่าเราไม่ได้ตามรักษาความจริงแล้วนะ อันนี้คือการตามรักษาความจริงว่า อย่าเพิ่งตกลงใจโดยส่วนเดียวว่าอย่างนี้มันจะจริงอย่างอื่นมันจะไม่ใช่ รอพิสูจน์ก่อน นะอันนี้คือขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะยังไม่ได้มาขั้นตอนสองเลยนะ ขั้นตอนที่สองเนี่ยคือมีตัวแปรสำคัญตัวแปรสำคัญคือสัพพุริสะ สัพพุริสะหรือผู้ที่จะนำคำสอน ที่เป็นความจริงมาบอกเราได้อะ ที่มันเป็นความจริงแท้ๆมันไม่ใช่เรื่องหลอกลวงอะ ส่วนข้อที่สองเนี่ยทำยังไงเราจะรู้จักสัพพุริสะได้ตัวเราเองอะต้องมีศีลก่อน เพราะว่าการจะรู้สัพพุริสะได้ต้องมีปัญญานะ ต้องมีปัญญาแล้วนะเพราะว่า ขั้นตอนที่สองเนี่ยเมื่อมีศรัทธาแล้วก็เข้าไปสู่สิบสองขั้นตอนไง มีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้ เนี่ยคือเราจะรู้ความจริงแท้ๆแล้วถ้าเราทำขั้นตอนที่สองนี้มากๆเนี่ยเราก็จะมาสู่ขั้นตอนที่สามได้ก็คือบรรลุ ก็คือนิพพาน อันนี้คือสามขั้นตอนนะที่เราจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้เราจะสิ้นทุกข์ได้ ถ้าเรายังไม่ตามรักษาความจริงเนี่ย การที่จะตามรู้ความจริงเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเรายังมองตัวสัพพุริสะไม่ออก